ครับผมก็สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมแอดมินยุทธมาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้มีข่าวสารนะครับผมจากสำนักงานพาณิชย์นะครับจังหวัดชุมพรมาอัปเดตให้นะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานได้ทำงานนะครับหาข่าวสารนะครับการตลาด และ ต่างๆนะครับที่มีประโยชน์มาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมเป็นข่าวดีมากๆนะครับกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับผมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพรร่วมกับเครือข่ายกลุ่มมังคุดชุมพรนะครับผมได้จัดจำหน่ายมังคุดนะครับคุณภาพเบอร์สามนะครับเบอร์ดำดอก ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทนะครับผมเพื่อช่วยเหลือนะครับผมเกษตรกรนะครับชาวสวนมังคุดจังหวัดชุมพรภายใต้โครงการ ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้จังหวัดชุมพรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็ เป็นข่าวดีครับผมเริ่มจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับผมกรกฎาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะครับเปิดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับณที่ทำการอำเภอเมืองชุมพรนะครับจังหวัดชุมพรนะครับผมก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับผมที่สำนักงานนะครับพาณิชย์จังหวัดชุมพรนะครับได้จัดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับที่ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรนะครับให้ได้ จำหน่ายในราคาที่ดีขึ้นก็ทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างก็ลอง ติดต่อเข้าไปดูนะครับที่กระทรวงพาณิชย์นะครับผมที่สำนักงานนะครับพาณิชย์ชุมพรนะครับไม่พูดผิดกระทรวงนะครับสำนักงานพาณิชย์นะครับจังหวัดชุมพรนะครับก็ลองติดต่อไปดูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับยุทธพงศ์ก็ส่งข่าวนะครับผมก็เป็นข่าวดีนะครับส่วนปีนี้นะครับต้องบอกเป็นราคาที่แย่แย่นะครับก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมอย่าเพิ่งท้อนะครับปีนี้อาจจะยังไม่ได้ปีหน้ามันต้องดีกว่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านในการติดตามรับชมครับวันนี้yutthapong Chanal ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ